สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Splinterlands ครับ อยู่กับช่อง JOHN nine INCH นะครับผม วันนี้จะมาสรุปสาระสำคัญนะครับผม AMA Ask Me Anything กับทาง Founder ของเกม Splinterlands นะครับผม ฉบับวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะครับผม เนื้อหามีอะไรเดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะ แล้วก็จะมีเอกสารเพิ่มเติมนิดหน่อยนะ ที่เป็นตัว Official Update ของทาง Splinterlands เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานมานี้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมผสมสลับเนื้อหากันไปมานะ เพื่อนๆจะได้อัปเดตข่าวสารตามกันทัน โอเค มีอะไรไปดูกันเลยนะครับผม เริ่มต้นนะเพื่อนๆก็ในส่วนของ Pre-sale Event นะครับผมใกล้จะจบแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้เหลือระยะเวลาเพียงแค่ แปด วันกับอีก สิบเจ็ด ชั่วโมงก็จะจบ Pre-sale Event เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมในส่วนของ Voucher นะเพื่อนๆตอนนี้ Voucher ก็หยุดแจกแล้วนะครับผมสำหรับการ Stake เอส พี เอส ณตอนนี้นะครับผมจะไม่ได้ Voucher แล้วนะเพื่อนๆเพราะว่าเขาตั้งใจแจกแค่ระยะเวลา หนึ่ง เดือน ตอนนี้ครบระยะเวลา หนึ่ง เดือนแล้วก็ ครบตามกำหนด หนึ่ง ล้าน Voucher ได้ถูกแจกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครต้องการ Voucher หลังจากนี้นะครับผมก็ไปซื้อได้ที่ตลาดนอกนะ Tribal Deck หรือ Hive Engine นะครับผมสำหรับเอกสารสรุป Splinterlands นะครับผม AMA ฉบับที่ ห้า สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ทำโดยคุณไบรโบสองเจ็ดเหมือนเดิมนะเพื่อนๆโอเคนะเนื้อหาหลักๆนะครับผมก็จะเป็นเรื่องว่าเกม Splinterlands เนี่ยกำลังเติบโตไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะเพื่อนๆทางบริษัทเขาอะเรียกได้ว่าตอนนี้จ้างพนักงาน full time part time เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับผม สำหรับคนที่มีปัญหานะครับผมเกี่ยวกับระบบเกมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเติมเงิน หรือว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของ support บางอย่างนะครับผมก็ ticket ที่ทางผู้เล่นนะส่งเข้าไปอ่ะมากกว่า หกพัน ticket อ่ะในระยะเวลา สามสิบ วันที่ผ่านมานะครับผมก็ ทีมงานเนี่ยได้ solve ไปมากกว่า ห้าพัน ticket แล้วนะเรียกได้ว่าทีมงานไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมในหลายๆ issue ที่ถูกส่งเข้าไปนะครับผมอาจจะใช้ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหานานหน่อยนะแต่ทีมงานไม่ได้ตกหล่นนะครับผมก็ทยอยแก้ไขปัญหาให้ได้เรื่อยๆนะครับผมถ้าใคร ติดปัญหาในส่วนไหนนะครับผมเกี่ยวกับเกม Splinterlands ก็สามารถติดต่อช่องทางของ Support ของ Splinterlands ได้เลยนะครับผมช่องทางที่สะดวกที่สุดที่ติดต่อไว้นะส่วนตัวผมว่าเป็นทาง Discord นะครับผมมีคนมาตอบค่อนข้างรวดเร็วอยู่นะโอเคนะครับผม แล้วตอนนี้ทาง Splinterlands เขาก็มีขายไอเทมที่เป็นเกี่ยวกับพวกเสื้อหรือว่าแบบ อุปกรณ์เกี่ยวกับ Splinterlands อะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมก็ลองเข้ามาดูได้นะเพื่อนๆก็เนี่ยเขาจะมีเสื้อมีหมวกมีแก้วอะไรเงี้ยมีแมสด้วยนะเพื่อนๆก็ถ้าใครสนใจก็ลองช้อปปิ้งได้นะแต่รายละเอียดมันจะส่งมาที่ประเทศไทยยังไงค่าส่งยังไงผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวลองมาดูนะผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมทาง Splinterlands นะก็ได้มีการร่วม partner กับบริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทมากๆเลยนะเพื่อนๆก็อย่างตัวอย่างที่เขายกมาที่ ผมรู้จักนะก็จะมีตัว เอ็กซ์ พี เอส นะหรือเป็นตัว Expansion Game นะจะเป็นเกมที่อยู่บน Wax Chain นะครับผมก็ถือว่าดังใช้ได้เลยนะในส่วนของ CryptoBot นี้ผมไม่ไม่เคยได้ยินนะเพื่อนๆแต่ว่าลองคลิกเข้าไปดูรายละเอียดมันเหมือน ตัว NFT เกมที่เขาขายเนี่ยเขาขายอยู่บน OpenSea นะ ถ้ามันเป็นเกมรูปแบบไหนยังไงน่าสนใจยังไง เพื่อนๆลองมา แนะนำอธิบายกันได้นะ เพื่อนๆเผื่อแบบเป็นเกมที่จะได้เปิดโอกาสให้หลายๆคนได้เข้ามาจอยกันใหม่นะ ก็ยังไงถ้าใครรู้รายละเอียดก็ก็ลองมา บอกต่อกันด้วยนะ โอเคนะครับผม แล้วก็เขาก็มีแผนที่จะ อัปเดตทัวร์นาเมนต์นะเพื่อนๆ ช่วงต้นธันวาคมนะครับผมจะมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆที่จะให้รางวัลแบบเยอะแยะมากมายเลยนะ อาจจะให้ในรูปแบบของ ดี ซี เอส พี เอส หรือว่าเป็น NFT รูปแบบอื่นนะครับผมก็กำลังอัปเดตอยู่นะ ก็ยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมช่วงต้นเดือนธันวานะน่าจะมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆมาให้เราได้เล่นกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ในส่วนของคำถามที่มีผู้เล่นถามเกี่ยวกับ Chaos Legion นะ เดี๋ยวผมจะข้ามไปตัวที่ เอกสาร Official ของ Splinterlands ที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่เลยนะ เพื่อนๆ จะเป็นตัวเกี่ยวกับ Chaos Legion Update Official Doctor Bright Review นะครับผมเอกสารตัวนี้ก็ Official นะ เพิ่งอัปเดตเมื่อ สิบเก้า ชั่วโมงที่แล้วเองนะ ก็รายละเอียดเดี๋ยวผม อัปเดตจากตัวนี้เลยเพราะมันล่าสุดให้เลยนะเพื่อนๆ โอเคนะ ก็ในส่วนของตอนนี้นะครับผมเป็นที่แน่นอนแล้วนะว่าเราจะได้เล่นตัว Chaos Legion เนี่ยวันที่ แปด ธันวาคมนะครับผมก็หมายความว่าเพื่อนๆที่ซื้อแพ็คไว้นะ วันที่ แปด ธันวาคมสามารถเปิดแพ็คแล้วก็ได้ตัวละครและนำตัวละครนั้นนะมาเล่นในเกมได้ปกติ แต่ในส่วนของ Modern กับ Wild Format นะครับผมที่หลายๆคนได้ข่าวมาว่าเฮ้ยมันจะแบ่งแบบเป็นแบบ Modern Wild Format ที่จะเป็นแบบ ไพ่ Edition เก่ากับไพ่ Edition ใหม่เท่านั้นนะเพื่อนๆก็จะยังไม่เริ่มใช้นะครับผมจะเริ่มใช้ก็คือมกราสองพันยี่สิบสอง ก็คือมกราหน้านะครับผมก็ตอนนี้ยังเล่นได้ปกตินะลุงหนวดอะไรที่ว่าจะเล่นไม่ได้แล้ว หรือว่าไพ่ Edition Beta ที่เราจะมีโอกาสได้เล่นนะครับผมก็ตอนนี้ยังเล่นได้ปกตินะเพื่อนๆแต่ว่าหลังจากนี้ก็มกรานะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงก็ถ้ามันแบ่งเป็น Modern กับ Wild Format อย่างชัดเจนนะครับผมถ้าเราไปเล่น Modern เนี่ย Summoner หรือ Monster ที่มันเป็น Beta Edition อ่ะเพื่อนๆเราก็จะไม่สามารถเล่นได้แล้วนะครับผม แต่คิดว่าถ้าเล่นตัว Wild Format ก็น่าจะยังมีให้เล่นปกตินะ ผมคิดว่านะ ยังไงต้องรอมันอัปเดต Official อีกทีนะครับผม โอเคนะ แล้วก็หลังจากที่จบ Pre-sale นะครับผมก็อีก แปด วันนะเพื่อนๆก็มันจะเป็นการ sale pack อะ phase สองนะ คือหลังจากที่เราจบ Pre-sale ซึ่งเขาตั้งใจไว้ว่าจะขายทั้งหมด หนึ่ง ล้านแพ็คใช่ไหมเพื่อนๆอ่ะก็ไม่ไม่รู้ว่าขาย หนึ่ง ล้านแพ็คนั้นจะหมดหรือไม่หมดก็ตามนะครับผมหลังจากนั้นอะถ้าจบ Event Pre-sale แล้วอะครับผมก็ สอง ล้านแพ็คที่เอาเข้ามาขาย ในเกมปกตินะครับผม สอง ล้านแพ็คแรกนะเพื่อนเน้นย้ำนะจะยังต้องใช้ Voucher ในการซื้ออยู่นะครับผมก็เอ๊ะไหนบอกว่าตอนนี้ Voucher มันหยุดแจกแล้วใช่ครับ Voucher มันหยุดแจกแล้วนะเพื่อนแต่ว่า Voucher อ่ะมันจะกลับมาแจกอีกครั้งนะครับผมวันที่ แปด ธันวาคมนะครับผมก็คือวันแรกที่ตัว Chaos Legion Pack เข้ามาขายปกติในเกมนะเพื่อนๆ Voucher จะกลับมาแจกอีกครั้งนะครับผมโดยอัตราการแจก Voucher จะมากขึ้นเป็น สอง เท่าจากที่ปกติ เคยแจกช่วง Pre-sale นะครับผมเพราะช่วง Pre-sale เขาจะแจกแค่ทั้งหมด หนึ่ง หนึ่ง ล้าน Voucher นะเพื่อนๆก็คือวันละ สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม Voucher ต่อวันนะครับผมแต่ว่าช่วงที่ เอาเข้ามาขายในเกมปกติตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคมนะครับผมเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนนะเขาจะแจก Voucher ทั้งหมด สอง ล้าน Voucher นะเท่ากับว่าต่อวันอ่ะเขาจะแจกทั้งหมด หกหมื่น หกพันหกร้อยหกสิบหก Voucher ต่อวันนะครับผมก็เหมือนอัตราการแจก Voucher มากขึ้นนะครับผมก็เหมือนเดิมนะหนึ่งแพ็คใช้หนึ่ง Voucher และสี่ดอลลาร์นะครับผมสี่ดอลลาร์นี้ใช้เครดิต เอส พี เอส หรือว่าตัว ดี ซี จ่ายได้เหมือนกันหมดเลยนะครับผมแล้วระหว่างนี้ก็ยังได้โบนัสแพ็คเหมือนเดิมนะถ้าซื้อร้อยก็ได้สิบนะครับผมถ้าซื้อเยอะกว่านั้นก็ได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่านั้นเหมือนเดิมนะแล้วการขายปกติที่จะไม่ต้องใช้ Voucher จะเริ่มเมื่อไหร่อ่าอันนี้คือคำถามที่หลายๆคนอยากรู้นะครับผมการขายปกติที่เราต้องการซื้อสี่ดอลลาร์โดยที่ไม่ต้องใช้ Voucher นะครับผมจะเริ่มใช้นะก็ต่อเมื่อ ขายสองล้านแพ็คจบนะครับผมหมายความว่าหลังจากที่ จบ Pre-sale ปึ้งนะครับผมแล้วก็ไม่ไม่รู้แหละว่าแพ็คอะในเกมมันเหลือทั้งหมดเท่าไหร่นะเพื่อนๆก็อาจจะเริ่มต้นที่ สิบ สี่จุดห้า ล้านสมมุตินะครับผมเมื่อเขาขายสองล้านแพ็คแรกหมดนะครับผมเหลือ สิบสองจุดห้า ล้านปึ้งนะครับผมก็ เป็นอันสิ้นสุดนะครับผมการขายแบบใช้ Voucher นะเราจะซื้อได้โดยไม่ต้องใช้ Voucher แล้วนะหลังจากนั้นก็คือจ่ายแค่สี่ดอลลาร์ในการซื้อแต่ Voucher ยังมีประโยชน์นะครับผมถ้าเพื่อนๆต้องการโบนัสในการซื้อนะอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆซื้อแบบซื้อร้อยแล้วต้องการแถมสิบนะครับผมเพื่อนๆจะยังต้องใช้ Voucher ในการได้โบนัสแพ็คนะสมมตินะถ้าเพื่อนๆซื้อหนึ่งร้อยแพ็คใช่ไหมแล้วมันต้องแถมสิบใช่ไหมแต่ถ้าเพื่อนมี Voucher แค่เก้าอันเพื่อนๆก็จะได้แพ็คฟรีแค่เก้าอันนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มี Voucher เลยก็ไม่เป็นไรนะก็ก็ซื้อปกติได้เพียงแต่ว่าจะไม่ได้แพ็คแถมเลยสักอันซึ่ง Voucher นะเพื่อนๆหลังจากที่จบตัวไอ้หนึ่งเดือนพิเศษที่จะแจก Voucher วันละ หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก นะครับผมหลังจากนี้ก็จะมีการแจก Voucher ต่อไปเรื่อยๆเหมือนกันนะก็ตามอัตราส่วนที่เรา stake เอส พี เอส นะครับผมเพื่อให้เป็น use case ของ เอส พี เอส นะเขาต้องการจูงใจให้เรา stake เอส พี เอส ต่อไปนะครับผมหลังจากนั้นก็จะแจก Voucher เหมือนเดิมนะวันละ สองหมื่น Voucher นะครับผมก็อัตราส่วนที่ได้ก็คงน้อยลงแหละแต่ว่าหลังจากนี้ก็คือจะแจก สองหมื่น Voucher ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผมถามว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เราต้องการ Voucher เอาไปทำอะไรแน่นอนครับเดี๋ยวเขาจะหา use case ให้มันนะว่าในอนาคต Voucher จะต้องเอาไปทำอะไรได้มากกว่าเอา Voucher มาเพื่อที่จะรับแพ็คโบนัสแพ็คเวลาซื้อจำนวนมากนะครับผมอีกหน่อยเอาไปใช้ทำอะไรได้ยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะครับผมโอเคนะในส่วนของ ด็อกเตอร์ Bright นะหลายๆคนน่าจะได้เห็นแล้วนะครับผมในผมได้โชว์ใน เอ เอ็ม เอ รอบครั้งก่อนหน้านี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะในส่วนของ status และสถานะของ ด็อกเตอร์ Bright นะครับผมก็ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็น Official เลยนะครับผม Promo Monster นะ Legendary ธาตุ Neutral นะครับผม ด็อกเตอร์ Bright นะครับผมก็สำหรับใครที่ซื้อรอบ Pre-sale เท่านั้นนะจะมีโอกาสได้นะครับผมเงื่อนไขการได้นะครับผมจะต้องซื้อ Pre-sale เท่านั้นนะแล้วเมื่อเราซื้อ Pre-sale นะครับผมแล้วเราก็ต้องไปกด Claim Airdrop เมื่อจบ Event นะครับผมก็น่าจะกดเคลมได้วันที่แปดธันวานะเมื่อแพ็คเข้ามาในเกมปกตินะครับผมก็อัตราการได้นะเพื่อนๆหนึ่งแพ็คได้ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะฉะนั้นการันตีว่าต้องการได้ ด็อกเตอร์ Bright หนึ่งตัวนะเพื่อนๆจะต้องซื้อ Chaos Pack อย่างน้อยนะครับผมห้าสิบแพ็คนะการันตี แน่นอนว่าได้ หนึ่ง ตัว ถามว่าน้อยกว่านั้นได้ไหมก็ได้นะเพื่อนถ้าน้อยกว่านั้นก็มีโอกาสได้ สองเปอร์เซ็นต์นะครับผมอย่างเช่นผมซื้ออาจจะซื้อแค่ สิบ แพ็คนะก็มีโอกาสได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ก็ยังถือว่ามีโอกาสได้นะแต่ว่าไม่การันตีไงว่าจะได้แน่นอน ถ้าเพื่อนๆก็ต้องการการันตีว่าอยากได้ Doctor Bright อย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะซื้อ ห้าสิบ แพ็คนะครับผมแต่ว่าถ้าซื้อ ห้าสิบ แพ็คเนี่ยอาจจะได้เยอะกว่า หนึ่ง ตัวนะถ้าเพื่อนๆโชคดีนะครับผมก็ยังไงใครสนใจก็ซื้อตามเก็บไว้แล้วกันนะครับผมโอเคนะ ในส่วนของ เอส พี เอส ก็พยายามหา use case ให้เรื่อยๆเลยนะครับผมระหว่างนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายนะก็เท่าที่เพื่อนๆเห็นพอมันจบ อีเวนต์แจก voucher ตอนนี้ราคา เอส พี เอส ก็คือร่วงลงมาเรื่อยๆเลยนะครับผมน่าจะประมาณ ศูนย์จุดสี่ กว่าๆแล้วมั้งราคานะตอนนี้นะก็ ยังไงลองชั่งน้ำหนักดูนะครับผม ในส่วนของ ดี ซี นะครับผมก็ไม่ได้มีแผนที่จะ ด้อยคุณค่าของ ดี อี ซี ลงไปเลยนะถึงจะมี เอส พี เอส เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมก็เหมือนเดิมนะ dev ไม่ได้คุมตัวราคาของ ดี อี ซี ปล่อยไปเป็นตามกลไกของตลาดเลยนะครับผมแล้วก็อีกหน่อยนะครับผมราคาของ ดี อี ซี น่าจะเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะเมื่อ Modern กับ Wild Format เข้ามานะครับผมเพราะรางวัลของ ตัว ดี อี ซี ที่ได้ต่อวันอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะจะไม่ราคา ดี อี ซี มันพุ่งขึ้นหรือลดลงนะครับผมก็ลองรอติดตามดูกันต่อไปนะในส่วนของ Voucher ก็อย่างที่บอกนะครับผมไม่หายไปหลังจากที่จบ Chaos Legion Pre-sale นะครับผมจะพยายามหา use case มาให้ Voucher เรื่อยๆเลยนะครับผมอย่างที่บอกไปชัดเจนหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับผมหลังจากนี้ที่ต้องต้องใช้นะครับผม Voucher ก็คือเมื่อเพื่อนๆซื้อแพ็กจำนวนมากและต้องการโบนัสแพ็กนะครับผมจะต้องใช้ Voucher หนึ่ง Voucher ต่อหนึ่งแพ็กพิเศษที่เราต้องการได้เป็นแพ็กโบนัสนะครับผมโอเคนะแล้วก็อันนี้เป็นตัว Eye Candy นะเป็น Preview Card ที่จะมาในตัวของ Chaos Legion Set นะครับผมเรียกได้ว่าน่าตื่นตานะผมว่ามันจะดูเป็นแบบ เป็น monster ที่น่าจะมีความโกงระดับหนึ่งเลยอ่ะคือดูจากรูปก็ดูจะแบบดูจะเป็นตัวที่แบบโกงๆเลยอ่ะเพื่อนๆลองดูนะโอ้โหใช้ได้เลยนะผมว่ายังไงรอติดตามกันนะครับผมวันที่แปดธันวาคมนะได้ยนโฉมได้เล่นกันทุกคนอย่างแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับเพื่อนๆก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ AMA ฉบับวันที่ห้าพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับผมไม่ได้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมมากมายเป็นพิเศษนะครับผมและก็ผมมีอีเวนต์ดีๆอีกหนึ่งอันจะมาโปรโมทบอกเพื่อนๆนะครับผมก็ตัวนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์ที่ดีมากๆเลยนะเพื่อนๆจะเป็นอีเวนต์ของการแจกของรางวัลแบบล้วนๆเลยไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเป็นพิเศษนะครับผมเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆมูลค่ารวมแล้วอ่ะมากกว่า เจ็ดพัน ดอลลาร์นะครับถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเพื่อนๆก็คลิกเข้ามาตรงที่ Join Campaign ตรงนี้นะตรง Gleam ไอ โอ นี้นะครับผมแล้วเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ทำตามเงื่อนไขที่เขาให้ไว้นะครับผมแล้วมันจะมีการเหมือนกับว่าให้เราแชร์เข้ากลุ่ม Telegram เข้ากลุ่ม Discord อะไรอย่างนี้นะครับผมเพื่อนๆแล้วก็ทำตามเงื่อนไขของเขาแล้วนะแล้วก็ เมื่อทำครบเพื่อนๆก็จะได้คะแนนนะครับผมแล้วก็รอลุ้นนะว่าจะได้รางวัลไหมนะครับผมจับรางวัลก็เนี่ยเหลือเวลาแค่สามสิบห้าชั่วโมงนะครับผมก็ยังไง อย่าลืมไปทำกันนะถือว่าเป็นของฟรีนะครับผมที่เรียกได้ว่า ถ้าเราไม่ทำเนี่ยไม่มีโอกาสได้ แต่ถ้าเราทำเนี่ยอย่างน้อยเรามีโอกาสได้นะครับผมก็ยังไงฝากอีเวนต์ดีๆนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปจอยกันนะ เพราะรางวัลเนี่ยน่าเย้ายวนใจมากเลยนะเพื่อนๆแจกการ์ดถึง ห้าสิบ ใบนะและ beta pack เนี่ยสิบแพ็คเลยนะครับผมเรียกได้ว่าของรางวัลมูลค่ารวมมากกว่า เจ็ดพัน ดอลลาร์เลยนะครับผมก็ยังไงฝากไว้นะอีเวนต์ดีๆแบบนี้นะครับผมเลยเวลาเพียง สามสิบห้า ชั่วโมงนะเพื่อนๆรีบไปตามกันนะครับผมโอเคนะก็เดี๋ยวจบคลิปทิ้งท้ายนะครับผมจบซีซั่นพอดีนะเพื่อนๆเป็นที่น่าตื่นเต้นนะครับผมผมจะเป็นยังไงนะในส่วนของซีซั่นนี้เรามาดูกันนะครับผมเอาละครับเพื่อนๆชาว Splinterlands ครับผมวันนี้นะเพื่อนๆค่ำคืนที่รอคอยนะครับเพื่อนๆเราจะมาเปิดกล่อง quest ร่วมซีซั่นกันนะครับผมก็ตอนนี้นะเพื่อนๆจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมขอให้ทุกคนนะได้ของดีๆกันนะครับผมก็ส่วนตัวผมนะเพื่อนๆหลังจากที่เกลือมา สักพักนะอยู่หลังห้องนะเพื่อนๆก็ไม่ค่อยไหวแล้วผมเลยรู้สึกว่าวิธีการที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะเปิดอีก ไอ ดี มาเลยนะเพื่อนๆตอนนี้ผมได้ผุดอีก ไอ ดี ขึ้นมานะครับผม Jim Nine Inch นะครับเท่ากับตอนนี้ผมมีทั้งหมดสาม ไอ ดี แล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไงวันนี้เรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะในส่วนของ ไอ ดี รอง ไอ ดี แรกนะเพื่อนๆโจ ไนน์ Inch นะครับผมก็ จบที่ Silver สามนะได้สิบสองกล่องนะครับผมเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันนะสิบสองกล่องแรกนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆสิบสองกล่องนะมาดูกันเลยนะครับผมสิบสองกล่องนะครับเป็นยังไงบ้างนะในส่วนของโจ ไนน์ Inch นะครับเปิดสลับมาแล้วครับโอ้โหจริงโอ้โหแรแรแรโอ้ epic ครับอือหือไม่ไม่เบานะไม่เบานะขอหน่อยขอหน่อยอือถือว่าไม่แย่นะเพื่อนมี epic มาใบหนึ่งโอเคนะเดี๋ยวตามไปดู ไอ ดี อื่นกันนะเอาละครับในส่วนของ ไอ ดี น้องใหม่ล่าสุดนะครับผมจิม ไนน์ Inch นะครับผมในเมื่อเราขึ้นโกหนึ่งไม่ได้นะครับผมเราขึ้น champion diamond กับเขาไม่ไหวนะวิธีแก้ปัญหานะครับเปิด ไอ ดี เพิ่มนะครับผมสิบสองกล่องนะก็ Silver หนึ่งเหมือนกันเอ้ยสิบสองกล่องนะครับผม Silver สามนะครับผมสำหรับ ไอ ดี จิม ไนน์ Inch นะครับผมก็เป็นยังไงนะเรามาดูกันนะโอเคนะครับผมสิบสองกล่องนะครับเพื่อนๆโอ้โห ดี อี ซี ดี อี ซี ขอหน่อยทันไหมมี อือหือเรียกได้ว่า ไอ ดี ใหม่ไม่ค่อยพาโชคเท่าไหร่นะเพื่อนๆสิบสองมีแต่ rare นะอัดได้อยู่อะมี rare อืมก็โอเคแหละ เอาละครับสำหรับ ไอ ดี Highlight นะเพื่อนๆจอ ไนน์ Inch นะครับผม จบที่โกสองนะครับผมยี่สิบหกกล่องจุกๆนะครับผมจะเป็นยังไงนะมาดูกันเลยนะครับผม เท่ากับว่าสิริรวมนะเพื่อนๆจอ ไนน์ Inch ซีซั่นนี้นะครับผมยี่สิบหกบวกสิบสอง บวกสิบสองนะครับผมเป็นเท่าไหร่อ่ะยี่สิบสี่ใช่ไหม ยี่สิบสี่บวกยี่สิบหกนะเพื่อนๆก็ทั้งหมดห้าสิบกล่องนะครับผมก็ มันจะได้เป็นยังไงนะมาดูกันนะเพื่อนๆยี่สิบหกกล่องสำหรับโกสองนะครับผมแถวแรกนะโอ้โหนะ อือหือแรนะแรมาเลยขอเป่งทองได้ไหมเป่งทองสั่น อือหือ ยังนิ่งๆนะเอ้ยแรออกเยอะนะเพื่อนซีซั่นนี้ถือว่าไม่เร็วนะผมว่า เอ้ยโอ้โหอย่าเพิ่งดับฝันดิเหลืออยู่อีกหกมีสั่นไหม มีสั่นไหม จบแล้วเพื่อนๆ โอ้โห เรียกได้ว่า ยาจกผู้ยิ่งใหญ่หลังห้องอีกแล้วนะเพื่อนๆสำหรับ JOHN nine INCH นะครับผม ห้าสิบ กล่องนะครับผมตัวชูโรงนะ ก็จะเป็นตัว Epic ดิจินเรโนวานะครับผมส่วนตัวอื่นก็ไม่ ไม่ค่อยอยากจะคุยเลย ผมขออนุญาตกลับไปอยู่หลังห้องนะครับผมก็ โอเคนะเพื่อนๆในส่วนของวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้เพื่อนๆทุกคนนะจบซีซั่นนี้ก็เปิดได้ของรางวัลดีๆกันเลยนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะสำหรับวันนี้นะผมฝากเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาช่อง JOHN nine INCH เป็นครั้งแรกนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe แชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดสาระดีจากช่อง JOHN nine INCH นะครับผมวันนี้ผมฝากและลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ